สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K ก็วันนี้ครับสงครามครับของฉลอง เก้า ปีครับมาเลยครับ แล้วก็ถ้าหากนะครับมีเสียงแทรกผมขออภัยล่วงหน้านะครับพอดีผมกำลังทำห้องอยู่นะ อาจจะมีเสียงแทรกอยู่นะครับ สงครามรอบนี้ให้คุณเก็บแต้มสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนแต้ม แล้วก็ลงให้ครบ สามสิบ รอบ ถ้าหากลงครบ สามสิบ รอบ คุณจะได้ไคโดตัวฟรีมาครบเลย อัปเกรดเต็มนะครับ ถ้าหากคุณลงเล่นเก็บครบ หนึ่งแสนแต้ม จะได้ทั้งใบแดงของอัปเกรดแล้วก็แผ่น อาร์ บี หลักสีทอง ในการอัพของลาแท็บหนึ่งอัน ซึ่งแผ่น อาร์ บี หลักสีทองเนี่ยมันหายาก หนึ่งปีอ่ะแจกประมาณแค่ หนึ่งถึงสอง ชิ้นนะ ของหายากนะครับ เก็บครบ สามหมื่น ได้แผ่น อาร์ บี ทอง หนึ่งแผ่น ซึ่งอีเวนต์เนี้ยเก็บครบ หนึ่งแสนแต้ม คุณได้เพชรไปเลย ประมาณ หนึ่งร้อย เม็ดบวกๆนะครับ ร้อยเม็ดนะ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ด่านนี้ยากไหมก็เป็นด่านค่อนข้างจะอวยตัวใหม่เนาะ ถ้าหากคุณมีตัวใหม่ก็ผ่านได้แหละ ถ้าหากไม่มีก็ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับ ก็ทีมผมก็เป็นทีมที่ค่อนข้างจะอวยแหละ นานๆทีขออวยหน่อยนะ <laughs> แล้วบากมาเป็นปีแล้ว ขออวยสักเดือนนึงเถอะนะ อ่าลูฟี่ยามาโตะได้หกดาว แล้วก็จะมีเป็นไอ้เจ้าอ่าโรบินจังครับหกไอ้ห้าดาวของกาชานะครับ ซึ่ง support ของโรบินจังจำเป็นก็จะเป็นไอ้เจ้าบาโทนะครับหกดาวหกดาวบวกก็ได้ บาโท เอามาล้าง buff อ่าช็อตนะครับ แล้วก็จะเป็นโรเจอร์โรเจอร์ตัวฟรีนี้ผมใส่มาเฉยๆนะครับ ใส่เพื่อเพิ่มแต้มนะ ไม่ได้ใช้ไม้ตายนะครับ ก็ถ้าหากคุณไม่มี support บาโท คุณจะใส่เป็นโอเด้งแทนไอ้เจ้าเอ่อโรเจอร์ก็ได้ เพราะโอเด้งมันล้างช็อตได้เหมือนกันนะครับ พอดีผมไม่มีโอเด้งก็เลยใส่เป็น support เอามาล้างแทนเนาะ อ่าแล้วก็เป็นนายวิจารณ์ของกาชานะครับ แล้วก็อุซบของกาชานะครับค่อนข้างจะอวยมากๆเลย แล้วก็เรือเรือนั้นอย่าทำตาม <laughs> พอดีเรือไม้ผมมันเป็นเรือไม้แม่ตะเคียนทองครับ ก็คือเรือไม้แบบเวลสิบสองเนาะ ถ้าหากคุณมีแค่เรือไม้เวลสิบอะใช้ลำอื่นดีกว่านะครับ อย่าทำตามผมนะ ถ้าหากมีเวลสิบอย่าทำตามนะครับ ซึ่งด่านเนี้ยมันเจอกับ debuff สามชุด บอสกลุ่มที่สี่มันจะสุ่มบอสออกมาและสุ่ม debuff ออกมา เจอระหว่างแจ็คคิงควีนซึ่งแจ็คคิงควีนนั้นจะมี debuff กันโคละชุด แจ็คเจอเกราะ barrier ซึ่งเป็นเกราะ barrier แก้ววาโนะหนึ่งอัน และก็เจอลดโจมตีหก turn ต้องใช้แก้ววาโนะตีไปถึงเกราะจะหายไป คิงเจอตาบอดห้า turn เผาไหม้หก turn อ่าแล้วก็เกราะ perfect สองครั้งหนึ่ง turn คุณต้องกด perfect สองครั้งนะครับและเจอเผาไหม้หก turn นะ ส่วนไอ้เจ้าอ่าควีนควีนเจอเกาะ barrier ซึ่งเป็นเกาะแก้วน่าจะสุ่มระหว่างสีแดงเขียวฟ้า และก็จะมีปิดไม้ตายทั้งหมดหก turn เปลี่ยนแก้วเราให้กลายเป็นแก้วของแพ้ทางสีทั้งหมดนะครับประมาณนี้ซึ่ง คุณต้องเตรียมพร้อมนะเพราะมันสุ่มออกมานะครับระหว่างแจ็คคิงควีนมันสุ่มออกมานะครับ ปิดไม้ตาย ลดโจมตีเผาไหม้นะครับประมาณนี้ซึ่ง จะหาตัวละครอะไรล่ะมาแทนพวกอวยล่ะ หาตัวแทนเนี่ยมันหาได้อยู่นะครับแต่อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับ ก็เริ่มกันจากไอ้เจ้าปิดไม้ตายแล้วกันนะ ปิดไม้ตายหก turn นะครับผมแนะนำนะครับก็จะเป็น นามิอุซบตัวนี้ช่วยคุณได้ หก turn หรือจะเป็นน้องอุติหกดาว อุตินั้นสามารถล้างได้ทั้ง ลดโจมตีแล้วก็ปิดไม้ตายสองอย่างเจ็ด turn นะอุติเนี่ยเหมาะมากๆนะครับ เหมาะมากเลย แล้วก็จะเป็น ลดโจมตี ลดโจมตีหก turn ก็จะเป็นอุติหรือจะเป็นจินเบคู่กับโรบินจังหก turn เหมือนกันซึ่งจินเบโรบินนั้นจะใช้เอามาเพื่อล้างลดโจมตีก็ได้หรือจะใช้ในตอนเจอบอสก็ได้ทำการล้าง buff เกราะลุงหก turn ได้เหมือนกันนะครับ แต่ที่มันค่อนข้างจะลำบากก็คือจะเป็นเจ้าเผาไหม้ เผาไหม้เนี่ย มันไม่มีหก turn นอกจากนามิตัวอวย ตัวละครที่มันเพิ่มแต้มอ่ะไม่มีหก turn นะครับถ้าคุณต้องการจะหาหก turn น่ะ มันก็ต้องเป็นตัวละครที่ไม่ได้อวย ก็ต้องทำให้คุณเสียแต้มน้อยลงเนาะยังไงก็ต้องหาดูเนาะจะใส่ตัวละครที่อวยหรือใส่ตัวละครที่เพิ่มแต้มไปและหา support มาใส่เพิ่มล้างหนึ่ง turn เพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะหาตัวละครเอามาล้าง buff เกราะ barrier เลยและคุณก็อย่ากด perfect ก็ได้ ห้ามกด perfect มันก็จะไม่โดนเผาไหม้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีตาบอดห้า turn ซึ่งตาบอดห้า turn เนี่ยถ้าหากเป็นทีมอวยอุซบ skill ลูกเรือของอุซบมันสามารถล้างตาบอดได้ห้า turn นะครับทีมอวยเลยไม่โดนตาบอดถ้าหากคุณไม่มีอุซบ อ่าต้องหาตัวละครเอาไปล้างตาบอดหรือ ใช้เรือ ใช้เรือที่ทำให้กด perfect ง่ายขึ้นและคุณกะจังหวะดีๆ อย่างเช่นจะเป็นเรือของแมรี่ก็ได้แมรี่ก็ได้นะครับมัน perfect ง่ายขึ้น หรือจะเป็นเรือของฝูงฉลามวาฬนี่ก็ได้กด perfect ง่ายขึ้นนะครับ หรือจะเป็นเรือของอาลองก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็หาเรือที่กด perfect ง่ายขึ้นหรือหาเอาไปล้างตาบอด แทนนะครับประมาณนี้ครับก็เดือนนี้ขออนุญาตนะครับ เล่นทีมอวยหน่อยนะ คือผมเล่นทีมที่มัน ไม่อวยมาครึ่งปีแล้ว <laughs> วันนี้เดือนนี้ขออวยสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดเอ่อบอสให้ดูนะทั้งสามตัวแจ็คคิงควีนนะครับรอบนี้ไม่รู้ว่าเจอกับอะไรนะครับแล้วก็ คลิปนี้ให้คุณสังเกตการเปลี่ยนตัวของฟี่ยามะผมดีๆนะครับ ด่านนี้ถ้าคุณเปลี่ยนตัวไม่ดีหรือพลาดไป แพ้ได้เลยนะ แนะนำสังเกตดีๆให้เริ่มจากลูฟี่ครับ เอาลูฟี่ขึ้นนำนะครับลูฟี่ขึ้นนำก่อนนะทั้งสองตัวนะครับอาบิลองประมาณนี้ครับ เน้นย้ำนะครับว่าเอาลูฟี่ขึ้นนำก่อนยามะนะครับ แล้วมันจะพอดีเลย combo จะเป๊ะเป๊ะเป๊ะดูตามผม กดตามผมเปลี่ยนตัวตามผมดีๆ สำคัญก็คือเปลี่ยนตัวให้ถูกสองถ้าหากเป็นร่างของลูฟี่ต้องได้ฆ่าทุกครั้ง ลูฟี่ต้องได้ฆ่าเองทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นลูฟี่อ่าตัวเพื่อนหรือตัวเราก็ตามต้องได้ฆ่าทุกครั้งนะครับถ้าหากมีศัตรูนะ มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มการเปลี่ยนตัวครับ ยามะก่อนนะครับแล้วก็โจมตีไปครับ turn สองครับก็เปลี่ยนเป็นลูฟี่ครับและเน้นย้ำลูฟี่ต้องฆ่าทุกครั้งถ้าหากมีโอกาส ถ้าหากลูฟี่ได้ฆ่าจะไวขึ้นหนึ่งอันนะครับหนึ่ง turn นะของการเปลี่ยนตัวนะครับกลุ่มสามเจอกับมาเรียนะครับ มาเรียจะเจอใบนะครับห้า turn อาบิลองเต็ม max ก็เหลือสอง turn แล้วก็จะมีการจำกัด damage นะครับคุณต้องฆ่ามาเรียในสอง turn หนึ่ง turn เนี่ยคุณทำ damage ได้แค่ครึ่งหลอดของมาเรียนะครับ เปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนตัวสองตัว แล้วก็ตีไปครับตีได้แค่ครึ่งหลอดนะครับเพราะมันจำกัด damage นะ เห็นไหมครับตีได้แค่นี้ turn สองครับจะเจอกับการปิดแก้วแถวบน ปิดแก้วแถวบนนะครับห้า turn แล้วก็เปลี่ยนตัวไปครับ ปิดอ่าปิดแก้วก็จะหายไปนะครับแล้วก็เน้นย้ำลูฟี่ต้องได้ฆ่าทุกครั้งที่มีโอกาส อันนี้คือลูฟี่ผมได้ฆ่าไปนะครับมันก็จะไวขึ้นกว่าลูฟี่เพื่อนหนึ่งอันนะเจอเป็นคิงนะครับเจอตาบอดเจอเผาไม่หก turn นะครับแล้วก็เกราะ barrier perfect สองครั้งนะ ก็ตาบอดหายไปเพราะอุซบนะครับอุซบ skill ลูกเรือล้างตาบอดห้า turn นะครับ ก็ใช้เป็นไข่นะล้างเผาไหม้ อานามิ เผาไหม้ครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวทุก turn นะครับ สำคัญเลยห้ามลืมเปลี่ยนตัวนะครับแล้วก็ตีไปครับซึ่งคิงเป็นสีแดงแล้วก็ปิดฉากด้วยอุซบหรือโรเจอร์ของผมเลยครับที่เป็นสีฟ้านะ
僕がついてる。僕がついてる。やってやる。やってやる。僕がついてる。僕がついてる。やってやる。
แล้วก็ กลุ่มที่ห้าครับเจอกับบิ๊กหม่ำแม่ใหญ่ครับวาโนะ เจอช็อตแถวบนเจ็ด turn แถวกลางล่างหนึ่ง turn support ทำงานครับ ใบหก turn นะครับ บาโทออกมาครับล้างช็อตไปครับ และกดเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวของเพื่อน เปลี่ยนตัวเราซึ่ง กัปตันเรานั้นหลอดเต็ม max แล้วเปลี่ยนตัวมา มันจะมี skill ออกมาทำให้กลายเป็นร่างคู่นะครับ เห็นไหม ตัวเพื่อนกับตัวเรานั้นมันจะเต็มหลอดไม่เท่ากันตัวสักตัวหนึ่งจะเต็มหลอดตอนเจอรองบอสกลุ่มห้าอีกตัวหนึ่งจะเต็มหลอดตอนเจอบอสกลุ่มหกนะครับมันจะเต็มหลอดไม่เท่ากันนะเห็นไหม combo พอดีเด๊ะๆนะครับ และกดไม่ตายของตัวละครที่อ่าซูเปอร์เปลี่ยนตัวไปนะครับ อีกตัวหนึ่งค่อยกดไม่ตายตอนเจอบอสนะครับ ก็ combo เป๊ะๆนะ กดตามผมคุณจะไม่ต้องดอง turn และการเปลี่ยนตัวนั้นจะเป๊ะๆทุกรอบนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องกังวลว่ามันจะเปลี่ยนตัวทันหรือเปล่า มันทันแน่นอน และ combo เป๊ะทุก turn นะครับ อ่า แล้วก็กดโจมตีไปเลยครับ แล้วก็บอสนะครับ บอสใหญ่ไคโด ไคโดมีเกราะ barrier แก้ววาโนะหนึ่งอัน แล้วก็อ่าเกราะ สีรุ้งหก turn แล้วก็ buff ฮาคิอ่าทำให้ turn ของเอฟเฟกต์แก้วลดลงไปหนึ่ง turn นะครับ ลดค่า chain หก turn นะ ซึ่งเกราะอันนี้คือเกราะใหม่ครับ คือเป็นเกราะของแก้ววาโนะคุณต้องใช้แก้ววาโนะนะครับ เกราะถึงหายไปนะ สอง turn นะครับ เกราะอยู่สอง turn super เปลี่ยนตัวของเราครับ ไปเห็นไหมสุดท้ายครับ ตัวเพื่อนจะสีหนึ่งตัวเราจะสีหนึ่ง ตัวหนึ่งเอาไว้จัดการตอนกลุ่มห้าอีกตัวหนึ่งเอาไว้เอาไว้จัดการตอนเจอบอสมันจะ combo พอดีกันเดะๆนะครับ เน้นย้ำนะ เปลี่ยนตัวตามผมเล่นตามผมนะ มันจะได้ไม่ต้องแบบว่าไปนั่งดอง turn หรือกังวลว่าจะเปลี่ยนตัวถูกหรือเปล่านะครับ แค่นี้ก็จบนะครับ แล้วก็ใช้แก้ววานโนตีไปนะครับ เรียบร้อยครับ combo เป๊ะ <laughs> สงครามก็มีประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับถึงมาสวัสดีครับทีมนี้ก็คูณแต้มไปค่อนข้างจะธรรมดานะครับ นานๆทีขอเถอะ <laughs> ปกติเล่นอีเวนต์มามันคูณแต้มแค่แปดแค่สิบรอบนี้สักทีครับยี่สิบเจ็ดนะครับนานๆทีครับสวัสดีครับ